สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเอาเลขขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเปรียบเทียบกับเลขชุดเต็มของผมนะครับ ว่าชนเลขอะไรบ้าง พร้อมกับเลขว่าชนเลขอะไรบ้าง พร้อมกับเลข พร้อมกับเลขมาร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ พร้อมกับเลขมาร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับพร้อมกับเลขมาร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย มาเปรียบเทียบกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ มีคำเตือนนะครับ ห้ามใช้เล่นการพนันนะครับ ใช้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ข้อมูลนี้นะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นอาจจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่มาร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เช่นกันครับผม ครับมาดูเลขของวันนี้นะครับ วันนี้บ้านอุ๋งอิ๋งนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขึ้นบ้านใหม่ ในวันที่ยี่สิบนะครับ วันที่ยี่สิบนะครับและเลขที่เกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเลขสองศูนย์เลขสองเก้า สองเก้าก็คือเลขเสาบ้านนะครับ เสาบ้านที่ลงนะครับยี่สิบเก้าต้น แล้วก็เวลานะครับ เวลาที่ลงยกเสาเอกก็คือ สิบนาฬิกาจุดสองเก้าเช่นกันและเลขที่เกี่ยวข้องกับน้องอิงอีกก็คือพวกเลขอายุนะครับ อายุสิบหกปี สิบเจ็ดปีนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูว่าเลขไหนที่จะน่าสนใจนะครับ ที่จะนี่ครับมาดูรูปพิธีการนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์เขาก็บอกมากันนะว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ ยี่สิบเก้าต้นเวลา สิบจุดสองเก้า อายุน้องอุ๋งอิ๋ง สิบปีเก้าเดือนไอ้สิบหกปีเก้าเดือน เกิดปีสองห้าสี่เก้าวันที่สิบสามนะครับ ก็ขยับทำอะไรก็ช่างนะครับ คนดังนะครับ ก็เป็นหวยเป็นเลขเป็นอั้นไปหมดนะ เพราะว่าเคยให้ถูกสองงวดติดติดกันนะครับ ดังนั้นงวดนี้ก็มีเลขอะไรที่จะชนกับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเนาะ เมื่อวานผมก็ทำส่งให้แล้ว เดี๋ยวเอาให้เปรียบเทียบกันนะว่ามีเลขอะไรกัน ไม่มีคนชมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มีคนชมเอง อ้าวผมทำเลขไว้ไหนแล้วคะเนี่ย เลขชุดเต็มนะ เลขชุดเต็มเอาอยู่เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง ชุดเต็มชุดเต็ม ชุดเต็มผมส่งไปเมื่อวานแล้วนี่นะครับเนี่ยชุดเต็ม เลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิงนะครับมาดูนะ นี่คลิปนี้ก็คือประมาณสักสิบนาทีเอา ของผมมีนะครับเลขน้องอุ๋งอิงก็คือวันที่ยี่วันที่ยี่สิบ มีสองศูนย์ไหม สองศูนย์ผมไม่มีนะเลขบนนะ แล้วก็มีสองเก้าเนี่ยครับมียี่สิบเสามียี่สิบเก้าต้น อ่าสองเก้าก็เป็นสองหกได้นี่ครับสองหกหกสองเนี่ยนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิงนะแล้วก็อายุหกนี่อายุนะครับงวดนี้นะครับเนี่ยหกหนึ่งหนึ่งหกนี่อาจจะมาล่างได้เลยนะอายุสิบหก สิบเจ็ดมันออกไปแล้วก็ไม่แน่นะครับเนี่ย สองเก้าสองหก กลับด้วยแล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหกซึ่งตรงกับอายุของอุ๋งอิงนะครับ แล้วก็มีน้ำซ้ำนะเวลาที่ลงเสาเอกก็คือนี่นะครับ สิบจุดสองเก้า น นะครับน้องอุ๋งอิงเกิดอายุเกิดปีสองห้าสี่เก้าในนี้ไม่มีนะสี่เก้า นั่นที่เกี่ยวข้องคือตัวนี้นะครับ สองเก้าสองหกแล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่ง อย่าพลาดนะครับ แล้วก็ปรากฏว่ามันมีเลขแวบๆมานะครับในในกลุ่มนะครับบอกว่าน้องอิงเขียนให้ในฝ่ามือของแอดมินคนหนึ่ง สี่เจ็ดสี่แปดนะสี่เจ็ดสี่แปดซึ่งน่าจะเป็นเลข มันก็ไม่แน่นะครับ แต่ในนี้ผมไม่มีเนาะสี่เจ็ดสี่แปดผมไม่มี ไม่มีใครชมเลยนะสงสารตัวเอง โอเค ต่อไปก็กลับมาดูเลข ที่ ทุกคนรอคอยแล้วก็ลอยคอ ไหนล่ะจะทำคลิป อ่าเนี่ยท่านที่ดูแล้วนะครับยังไม่กดไลค์นะครับกดเนี่ยกดติดตามจะมีอยู่ตรงนี้นะสีแดงเนี่ยช่องพลดลโชคพารวยห้าเก้าแล้วก็กดด้วยนะ เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้น ปิดกั้นหรือยังไงนะแปลกมาก แต่ทอดสดทำไมมันไม่ เออ เขากดตรงไหนว่า ว่าเป็นสาธารณะ ก็เป็นสาธารณะแล้วนะ ทั้งมัน นี่ นี่นะครับเลขที่ เนี่ยที่บอกจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็แคปเอาไปแล้วกัน ประวัติศาสตร์ก็มีนะครับ ผมทำมาแล้วเป็นปีนะ ก็มีหลุดบ้างที่เมื่อออกเบิ้ลเนี่ยคือไม่โต๊ดไม่เบิ้ลมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างงวดหนึ่งเมษาออกศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าผมก็บอกมา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเนี่ยมีครับ ออกเจ็ดศูนย์เก้าแต่เป็นเลขโต๊ดนะผมก็บอกแล้วเป็นชุดโต๊ด พอเดือนเมษาสิบหกเหมือนกันหกเมษาเนี่ยก็ ไม่โต๊ดไม่เบิ้ลไม่หามมาร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือนี่ฮะเก้าศูนย์หกนะครับ อ่าเป็นโต๊ดนะครับ แต่ท่านเอาไปตัดเลขอาจจะดูเยอะ แต่ถ้าไปเปรียบเทียบหรือมีวิธีการตัดก็ เนี่ยผมจะเดี๋ยวผมจะ ดูในนี้เสร็จอาจจะต้องไปลง ในเฟซในกลุ่ม เพื่อเผยแพร่ต่อไป นี่นะฮะแคปเอาได้นะ ชุดเต็ม โต๊ดไม่เบิ้ลไม่หามมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เบิ้ลไม่หามมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม มีอะไรบ้าง อย่างสองเก้าของน้องอิงเมื่อกี้นะ ก็ห้าสองเก้ากับเจ็ดสองเก้าที่น่าสนใจนะ แล้วก็เลขแวบๆมาก็คือสองเนี่ยสี่แปดก็มีสองสี่แปด สามสี่แปดเก้าสี่แปดเนี่ย ศูนย์สี่แปดเนี่ยที่น่าสนใจที่จะมานะ เนี่ยถ้าเป็นสองเก้าก็เนี่ยแหละห้าสองเก้า กับเจ็ดสองเก้าแหละที่ชนกับน้องอุ๋งอิงเมื่อสักครู่ ถ้าวันที่ยี่สิบก็เนี่ยแหละหกสองศูนย์ สี่สองศูนย์นะ นะครับผม ผมตั้งเป็นสาธารณะตรงไหนก็ไม่เป็น เลยไม่มีใครชมเลย แปลกแต่จริง ไม่ได้อิงนิยาย ดูซิว่าจะมีข้อมูลอะไรให้ดูอีก อ๋อนี่นะครับผมสรุปมาให้แล้วนะครับมีเลขที่น่าสนใจนะ ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองเก้า หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด สองศูนย์ศูนย์สอง สองเก้าเก้าสอง รวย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 นะ เนี่ยเลขเกี่ยวข้องกับน้องอุ๋งอิงและที่ชนผมเมื่อสักครู่ก็บอกแล้วคือมีสองเก้าแล้วก็สองหก ที่ชนกันนะ เสายี่สิบเก้าต้น ก็เป็นเลขอันแป๊บเดียวเลยดังแป๊บเดียวเลยนะครับเมื่อคนดังขยับทำอะไรก็ช่าง เนี่ยเจ็ดสองเก้าที่สัมพันธ์กับผมที่ตรงกับของผมให้บอกเมื่อสักครู่นะ เจ็ดสองเก้ากับห้าสองเก้า อ่า สองเก้าสองมันเหมือนเลขอะไรนะสองก็เหมือนเลขห้าเนาะอาจจะเป็นห้าเก้าก็ได้นะ เนี่ยเหมือนชื่อกลุ่มผมเนี่ยเห็นไหม <laughs> คนนั้นโชคพารวยห้าเก้า ก็ เอาข้อมูลมาให้ชมแค่นี้นะครับผม สั้นๆ คลิปประมาณ เก้า นาที สิบ นาที ขอบคุณที่ติดตามชม ช่องพล ดลโชคพารวยครับ แล้วก็ผมก็จะทำคลิปใหม่ๆเข้ามาให้ชมอีกนะครับผม สวัสดีครับ